พอสนามแม่เหล็กโลกอ่อนตัวลงนะครับดูต่อ เกิดอะไรขึ้น แรงดึงดูด พื้นผิวที่หันเข้าหาดวงจันทร์ ถูกแรงดึงดูดของโลก ดึงดูดน้อยลง ค่า G คือค่าแรงดึงดูดของโลก น้อยลงสนามแม่เหล็กตรงนี้อ่อนลง ไม่เกี่ยวกับด้านอื่น นี้อ่อนลงแถบนี้ที่หันเข้าหาพระจันทร์นะครับ แรงดึงดูดตรงนี้น้อยลง น้ำยกตัวสูงขึ้น ถูกต้องไหม ถ้าเอาแบบละเอียดคนกระโดดสูงขึ้น เพราะว่าแรงดึงดูดของโลกน้อยลงในตำแหน่งนั้นในจังหวะนั้น ใช่ไหมครับ อ่าทีนี้และไอ้น้ำขึ้นน้ำลง มันมาส่งผลอะไรกับแผ่นดินไหว อันนี้จากที่ผมให้ข้อสังเกตนะครับก็คือเหตุผลของสนามแม่เหล็กมาปะทะ แล้วสนามแม่เหล็กโลกอ่อนตัวลง น้ำมันโดนดูดโลกดูดน้อยลงก็โยกตัวขึ้นเท่านั้นเอง แล้วบางคนถามว่า ถ้าพระจันทร์ไปอยู่ในตำแหน่งอื่นเรา จะบอกว่ายังไงว่าทำไมสนามแม่เหล็กโลกสนามแม่เหล็กของดวงจันทร์ ในตำแหน่งอื่นไม่เท่ากันแรงไม่เท่ากันทำไมมีแค่สองตำแหน่งนี้ ตอบง่ายๆก็คือ พระจันทร์โครงสร้างของพระจันทร์ มองเหมือนกลมแต่ว่าที่ผิวของพระจันทร์เนี่ยมีหลุมที่ใหญ่มาก โครงสร้างของพระจันทร์มีหลุม ที่ใหญ่มาก ถ้าเทียบเป็นปริมาตรออกมาดูเป็นปริมาตรแล้วเนี่ย ไม่สมดุล เนื้อของมวล กลมที่เราเห็นกลมเนี่ยพอหมุนดูจริงๆไม่สมดุลมีจุดแหว่ง ทีนี้ในมวลที่ไม่สมดุลเนี่ย ในมวลที่หนากว่าในด้านที่หนาด้านที่หายไป สนามแม่เหล็กที่ ออกมารอบตัวเขาที่เราเห็นไม่เท่ากัน ด้านที่หนาสนามแม่เหล็กออกไปเยอะ ด้านที่แคบด้านที่เป็นหลุมหายไป สนามแม่เหล็กย่อม อ่อนกว่าบางกว่าใช่ไหมครับทีนี้เขาหมุนไปอยู่ในตำแหน่งเต็มดวงในตำแหน่งครึ่งเสี้ยว แต่ละจุดผลกระทบสนามแม่เหล็กของเขามากระทำต่อโลก จึงไม่เท่ากันนะครับ ถึงบอกว่ามีแค่สองตำแหน่งที่แรงอีกสองตำแหน่งก็เกิดแต่ว่าไม่แรงมากนะครับ อ่ะทีนี้มาดูเรื่องน้ำขึ้นน้ำลง น้ำขึ้นน้ำลง การขยับตัวของเปลือกโลก ใต้ทะเลลองนึกภาพนะครับ แนวรอยเลื่อนของเปลือกโลกเนี่ย ด้านล่างลงไปคือแมกมาที่ขยับตัว แต่ทางนี้กดไว้ ด้านบนคือน้ำ ที่มีระดับความลึก ระดับหนึ่งกดไว้เป็นระดับเป็นน้ำหนัก ต่อเมื่อดวงจันทร์มาอยู่ นะครับดวงจันทร์มาอยู่ปุ๊บ เปลือกโลก น้ำตรงนี้ถูกดึงถูกยกขึ้นมาตามทฤษฎีที่ผมบอก น้ำหนักของน้ำตรงนี้ค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับ กดลงไป มีผลไหม ตำแหน่งพระจันทร์ขยับไป ไปน้ำขึ้นอยู่ในบริเวณอื่นอ่ะ น้ำน้ำมาขึ้นบริเวณตรงนี้อ่ะสมมติตรงละ ด้านข้าง น้ำทะเลหายดันมาอยู่ทางนี้ น้ำทะเลที่หายไปเป็นไงครับ ระดับความสูงและปริมาตรหายไป น้ำหนักลด แรงกดที่กดลงพื้น รอยต่อ เปลี่ยนไป มีผลครับ ขยับได้ ผมให้ค่าพระจันทร์ไว้ หนึ่งลิตร เงื่อนไขก็คือ ที่กล่าวมาก็คือเงื่อนไขเขาต้องมาอยู่ในตำแหน่งที่ ส่งผลกระทบ กับโลกนะครับ ส่งผลกระทบกับสนามแม่เหล็กโลก มีสี่ตำแหน่ง ถ้าเขาอยู่ในตำแหน่งสี่ตำแหน่งนี้ ให้ใส่ค่าหนึ่งอย่างเช่น วันที่เราคาดการ อยู่ในวันที่สิบสี่ สิบสี่ค่ำส่งผ่านเข้าสิบห้าค่ำ ไม่ว่าจะเป็นขึ้นหรือแรมนะครับข้างขึ้นหรือข้างแรมเหมือนกัน เข้าสิบห้าค่ำ เราจะคิดวันนี้ปุ๊บ ให้ใส่ค่าพระจันทร์ เอ็ม โอ เท่ากับหนึ่ง จริงๆให้ใส่ได้ผมให้คำนวณไว้สามวันเพราะว่า เวลาพายุ สุริยะมาปะทะหรือว่า สนามแม่เหล็กเขา เขาขยับปรับตัวเนี่ยมันใช้เวลา ผมให้คำนวณไว้สามวันจากวันที่เราคาดการคือสิบสี่ ถัดไปอีกวันคือสิบห้า ก่อนหน้าก็คือสิบสามนะครับสามวันนี้ให้ใส่ค่า เอ็ม โอ เท่ากับหนึ่ง ถัดจากสามวันนี้ไปแล้ววันที่สี่หรือวันที่ห้าก็คือหลุดจาก ที่ตำแหน่งที่พระจันทร์เขาส่งผลกระทบกับสนามแม่เหล็กโลกแล้วเนี่ย เป็นสี่ค่ำห้าค่ำหกค่ำอะไรพวกเนี้ย ให้แทนค่า เอ็ม โอ เท่ากับศูนย์คือพระจันทร์ไม่ส่งผลกระทบนะครับตัดพระจันทร์ออก พระจันทร์เท่ากับศูนย์แทนเข้าไปในสูตร เท่านี้เองนะครับ แต่ที่ผมบอกว่า พระจันทร์เป็นตัวเอก เป็นตัวที่ถูกมองข้ามเป็นตัวที่ถูก ถูกลืมหรืออะไรสักอย่างนะครับทุกคนมองข้ามพระจันทร์ พระจันทร์อยู่ใกล้โลกเรามากกว่าดาวดวงอื่น เขาเห็นเราเขาดูเราอยู่ นะครับ อาทิตย์มืดพระจันทร์ก็ยังส่องแสง สะท้อนของพระอาทิตย์กลับมาหาเรา ยังมาเห็นเรานะครับพระจันทร์เนี่ย เขามีความลับ ที่ถูกปกปิดอยู่ ทีนี้ลองกลับไปสังเกตดูนะครับ ลองไปแทนในสูตรดูหรือไม่ย้อนรอยกลับไปดูที่ผมบอก การเกิดแผ่นดินไหวในอดีต ครั้งใหญ่ๆตั้งแต่เกินหกริกเตอร์ขึ้นไป ลองย้อนกลับไปดูวันเกิดเหตุนะครับ ว่าตรงกับ ตำแหน่งของดวงจันทร์ที่อยู่ในตำแหน่งไหนกี่ค่ำ ลองกลับไปเช็คดูนะครับ สักหกริกเตอร์หรือเจ็ดริกเตอร์ขึ้นไปยิ่งยิ่งจะเห็นความชัดเจนนะครับ ส่วนเล็กๆนั้นดวงจันทร์ไม่ค่อยมีผลอยู่แล้ว ถึงบอกว่าดวงจันทร์คือพระเอกก็คือดวงจันทร์มีหน้าที่สรุปแล้วดวงจันทร์มีหน้าที่ เหมือนสวิตช์ปิดเปิดภัยพิบัติ นะครับ ดวงจันทร์มีหน้าที่เหมือนสวิตช์ปิดเปิดภัยพิบัติใหญ่ ถ้าดวงจันทร์เป็นศูนย์ภัยพิบัติยังไม่โหดร้ายเท่าไหร่ แต่ถ้าสวิตช์ดวงจันทร์อยู่ในตำแหน่งหนึ่ง คือสวิตช์ on พร้อมอนุมัติให้เกิดภัยพิบัติใหญ่ เขามีค่าแค่หนึ่ง แต่ถ้าเขาเป็นหนึ่งมีค่าหนึ่งขึ้นมาเนี่ย เท่ากับว่าเขาเปิดสวิตช์ on ให้เกิดภัยพิบัติได้ นะครับ ถ้าเขาปิดสวิตช์ลงเป็นศูนย์ ภัยพิบัติใหญ่ไม่มี นะครับเพราะว่าอะไร สนามแม่เหล็กโลก ส่วนหนึ่งไม่ถูกพระจันทร์กด กดให้สนามแม่เหล็กโลก ต่ำลง นะครับ พระจันทร์เป็นศูนย์เขาไม่ส่งผลเขาไม่มากดค่าพลังงานสนามแม่เหล็กโลกเรา แต่ถ้าเขามีอำนาจเมื่อไหร่เขากดพลังสนามแม่เหล็กโลกเราต่ำ องค์ประกอบอื่นประดังเข้ามา เกิดหนักเกิดใหญ่ได้แต่ถ้าพระจันทร์ไม่มีค่าไม่มี ภัยพิบัติใหญ่ ทีนี้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะสอนวิธีการคาดการณ์ให้แล้วกัน วิธีการอ่าวิธีการตัวอย่างแทนค่าในสูตร แล้วก็ย้อนรอยไปดูกันว่า เหตุการณ์ใหญ่ๆ ที่ผ่านมานะครับ มันเรามาแทนในสูตรแล้วเราจะได้คำตอบแบบไหน นะครับเราไปติดตามดูแล้วกัน